เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับ
เสริมเสร็จแล้วค่ะ เสริมเสร็จแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
เอ่อ เรานะทุกคน นะหน้าที่ของเรานะได้รับในงานบวงสรวงก็คือ เอ่อดูแลห้องน้ำกับ คนที่จ้างมานะแต่ว่าเราไม่ได้ทำนะเพราะว่าคนที่จ้างมาทำนะก็คือมาดูความเรียบร้อยความสะอาดเป็นยังไงบ้างเอ่อพื้นที่อะไรอย่างนี้นะฮะทุกคน นะเออเดี๋ยวอันนี้เราจะไปไว้กองตรงนู้นเนาะ นี่เนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเนาะ
เอาที่ขึ้นก่อนเอาที่ขึ้นอันนี้เข้ามาใช่ไหม
เออ
ป้าดาเลยไปแอบเสริมสวยแล้วมั้งป้าดา
ป้าดาไปไหนเนาะป้าดาเนี่ย ป้าดานะเอฟซี
แอบเสริมสวยแล้วมั้ง
เรียกเรียก
เมื่อวาน เมื่อวานแกก็ถามร้านร้านที่เขาย้อมผมอยู่ตรงไหน
อ๋อ
แกก็ไปในบ้าน
อ๋ออ๋อ
เจอเราเจอเราอยู่ที่หน้าบ้าน
เออเออ
แกก็เลยบอก แกก็เลยไป
อ่ะกวาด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 แล้วใบไม้ขึ้นมา อันนี้มันเยอะเกินเนาะ อันนี้มันเยอะเกินเนาะ
อะไร
นี่อันเนี้ย
ที่ใช้ขยะนี่นะ
เออ
นี่อะไร
มันอันนี้มันเอาไม่ออกเลย เนี่ย
หาปาด
เออหาอะไรปาดมา มา
ดี
เออ น่าเห็นไหมไม่พ้นความสามารถของเรา
ดูที่ ก็เคลียร์ให้มัน
เรามีที่ เรามีที่ขูดใบไม้ ต้นไม้ตรงนั้นก็ยังมีอยู่เด้อสามกระถางน่ะ
ไหน
เอามาประดับ
ตรงไหน
นั่นไงสามกระถางน่ะ เรามาประดับตรงห้องน้ำนี่
ห้องนั้นพอแล้วเรามาเอามาห้องนี้เลย
เออนั่นแหละ
มาห้องนี้ใส่รถมาเด้อ
นี่ยกได้นี่มันไม่หนักนี่ตรงนี้เองนี่
ตรงไหน
นี่ ก็ต้องใส่แล้ว ยกมาเลย
อ๋ออ๋อ โอ้
มาไม้ ไม้เราพิงเนาะมา
วิ่งขึ้นตรงนี้ได้ไหม
เออพิงนี้เลยแต่ว่ามันมีอันนี้อยู่ด้วย เนี่ยมันมีอะไรที่ปิ้งย่างเนี่ย
นี่อะไร เอาเอาแอบไปตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้แล้วก็เอานี่เข้ามาตรงนี้นี่สายยางนี่
ฮะ
เอาไว้ตรงแอบไปตรงนี้
แล้วเออเราทำเป็นที่กั้นอย่างนี้เลยเนาะ
แอน
แล้วเอานี้เข้ามาอยู่ข้างในบ่
แอน
อ่ะงั้นหนูจับไว้ก่อน
เอาเอา
เออ
เอายังไงเอาตัวไหน
ไม่ไม่เอาไอ้ตัวนี้เข้ามาอยู่ข้างในนี่เลย เนาะ เออเพราะว่ามันจะได้บังไง โดนท่อเด้ออย่าโดนท่อ
มือมันหนัก
แล้วมันซิ่งมาแล้ว อันนี้เราจะขนไปเก็บไว้นู่นอันนี้ขึ้นรถเลย อันนี้ขึ้นรถเลยจ้ะเออเราจะขนไปเก็บไว้นู่น
เออ เออ
เดี๋ยวอันนี้เราต้องกวาดเอาออกก่อนใบไม้ ใบไม้ตรงนี้ออกก่อน เอาใบไม้ตรงนี้ออกก่อนเออ ใส่น้ำเอาขึ้นเลยค่ะ ใส่น้ำเอาขึ้นรถเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บนู่นพูดเลย เดี๋ยวมันเกลือแล้วตรงนี้อันนี้น่าจะเอาไปด้วยแล้ว น่าจะเอาไปด้วยแล้วมันจะได้ไม่เกะกะแล้วเนาะ
เอาเข้าแล้วก็ดันไว้ตรงนี้ก็ได้
ขนไปหมดเลย นะ หนูกลัวมันโดนท่อดิ
ไม่โดนไปเข้าไป
ไม่โดนหรอกอ่ะไป
ฉันจะทำให้ดู
ไม่กะว่าจะเอาออกให้มันโล่งเลยนะ
เอาเอาขึ้นรถอ่ะถ้าจะให้มันโล่ง
เออ นั่นแหละเพราะว่าหนูจะเอานั้นขึ้นด้วยไง
เอาขึ้นรถ
มันโล่งแล้วเอาไว้แต่ไม้แผ่นไป
มา เอาขึ้นรถ
เออ
ให้มันโล่ง
เออ
ไป มันโล่งเอาขึ้นรถเอาเก็บ
แล้วไปเก็บหน่อย
คือเอามาหมดบ่ ของช่าง เดี๋ยวบอกให้หมดเลย
เออเก็บออกหมดเลย ใส่นมใส่น้ำ ไม้อืมมีปูน ช่วยยกไม้ก่อนเด้อพี่น้อง เราจะยกไปไว้ตรงนู้นก่อนเนาะ
นะ
นี่ไว้ตรงนี้ก่อนพอเราทำความสะอาดก่อน อ่ะ เออทิ้งก่อน เออไป ฟิตติ้งไป ลุดลุด เออ เห็นไหม ถ้าไม่เคลียร์มันก็ไม่โล่งดิ มันไม่ช่วย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ด่วน
คนเอาถุงมือมาพอดีแล้ว เอาถุงมือมาใส่ขยะเลย
ปูนปูน ลงมาลง นะ ไป
คืออะไร เดินตัก ก็สำรวจ อันนี้ถือเดินตักไอเขาอะไร เรื่องตัก ตำรวจใส่เลย
อันนี้ขาขานี่นะ อะไรมีเขียงด้วย
เขียนด้วยไปซอยแซ่
นี่อะไร นี่
มีเสียงด้วย
มีเขียงด้วย เราไปทำความสะอาดตรงนี้ไว้เขาล้างเองนะ เขียงไม่ใช่แล้วเขียง ไหนปูนขาวบอก อันนี้อันนี้อะไรที่เช็ดเท้านี่
ที่จะเช้าเอาไว้ก่อน
เออ ไปยกปูน
ยกปูน
อืม
เลยพ่อ
อันนี้อันนี้น่าจะเอาไปตรงนู้น
แอบไปนู่น
ไปตรงนู้นก่อนมั้งไป ไปอันนี้แอบดีกว่า เดี๋ยว
มันก็ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีไม่มีไม่มีใครมาทำอะไรหรอก เอาปูนไว้นี่แหละ
ตรงนี้แล้วมันจะยกได้
นะ นี่เอาไว้ตรงนี้เลย
ไป
หาอะไรลงไหม มีอะไรลงปูนไหม โอ้โห มันโดนน้ำ ไป ไปนู่นเลยไปนู่นเลย วางวางเลยหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะ ทำความสะอาดได้
เคลียร์แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวฝั่งโน้นเด้อ ฝั่งหน้าห้องไอ้ป้อม
ฮะ
สงสัยลงทานปลาร้าเทใส่แก้ว
อะไรนะ
ลงทานปลาร้าหรือสงสัย
โอ้
เทใส่แก้วชิมมั้ง
<laughs>
เดี๋ยวจะรถไปทิ้ง
เพราะว่าจะใส่รถไปจิ้ม
รถไปทิ้ง
เออตรงนี้ก็ต้องโกยออกหมดเลย เพราะว่า เราจะเก็บแค่ความสวยงาม อันนี้ใส่นี่มาก่อนก็ได้ เออโกยใส่นี่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเอา ไปเลย เดี๋ยวเอาถังกลับมาคืน เนี่ย โกยใส่เลยแล้วก็ตักใส่ เคลียร์เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ โอ้สะอาดสะอาดสะอาด อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เยี่ยมเยี่ยม เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะฮะทุกคน อ่ะนะ ก็ปีนี้นะฮะดูแลกับดาดากับ เอ่อนะเอฟ เป็นชาวบ้านนะฮะที่ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ให้การสนับสนุนนะคะจะให้เพิ่นมา จ้างมาทำความสะอาดนะคะจ้ะ นี่ค่ะเราก็มาดูแลความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ว่ามุมไหน จุดไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะเดี๋ยวทางด้านนี้เนี่ย
ไม่แต่พอหิว
อ่ะนะคะเอฟ ซี นี่ค่ะเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวก็เป็นหิว เดี๋ยวก็เป็นหิวหิว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดความสะอาดนิดนึง อ่ะทีมงานเรา เอฟ ซี ดู
โอเคไหม
ทีมงานเราอ่ะกดไลค์กดไลค์
โอเคไหม
โอเค สุดยอดมากเลยค่ะ
โอเคไหม
นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะฮะ พอดีดาด้าเพิ่งไปทำธุระมาเนาะด้านหน้านะคะ เดี๋ยวก็จะมาแพ็กทีมกับเรานะ สวัสดี